ผลการดำเนินงานในปีงบประมาณที่ผ่านมา ได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี รางวัลที่สาม ประเภทโดดเด่น โดยมีสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้มอบรางวัล ณ โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่น ถนนวิภาวดีรังสิต กรุงเทพมหานคร การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น มีค่าคะแนนผ่านเกณฑ์การประเมินในระดับ สอง เอ โดยได้คะแนน เก้าสิบแปดจุดสองสี่ คะแนน ค่าครุภัณฑ์ ที่ดิน และสิ่งก่อสร้าง หน่วยงานกองช่าง หนึ่ง สร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ถนนพระแท่น สิบห้า ซอยป้าวันดี งบประมาณที่ดำเนินการ สี่แสนห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท สอง สร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ถนนแสงชูโตใหม่ ซอยหน้าบ้านนายวิรัต งบประมาณที่ดำเนินการ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท สาม ก่อสร้างถนนคอนกรีตแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนพระแท่น สิบสาม ซอยหนึ่ง งบประมาณอนุมัติ หกแสนหกหมื่นสองพัน บาท งบประมาณที่ดำเนินการ สี่แสนแปดหมื่น บาท สี่ ปรับปรุงถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ถนนตะคล้ำเอน เก้าทับสอง ซอยบ้านครูสมบูรณ์ งบประมาณที่ดำเนินการ ห้าหมื่นสองพัน บาท ห้า ปรับปรุงถนนคอนกรีต ถนนแสงชูโตใหม่ สิบเอ็ด และทางเชื่อมระหว่างซอย สิบเอ็ด เชื่อมซอย เก้า งบประมาณที่ดำเนินการ สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท กองการประปา หนึ่ง ปรับปรุงท่อเมนประปา บริเวณถนนแสงชูโต ฝั่งสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งบประมาณที่ดำเนินการ ห้าล้านสองแสนหกหมื่น บาท สอง ปรับปรุงท่อเมนประปา บริเวณถนนพระแท่น ฝั่งตรงเฮงการเกษตร ถึงสุดเขตเทศบาล งบประมาณที่ดำเนินการ หนึ่ง เงินจ่ายขาด หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสองพันสองร้อย บาท สอง เงินอุดหนุนเฉพาะกิจ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท รวมเป็น หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่น บาท กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ หนึ่ง ติดตั้งระบบกระจายเสียงผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตพร้อมอุปกรณ์ งบประมาณที่ดำเนินการ สี่ แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สำนักปลัดเทศบาล หนึ่ง เก้าอี้บุนวม งบประมาณที่ดำเนินการ ห้าแสน บาท สอง ปรับปรุงห้องประชุมสภา อยู่ระหว่างดำเนินการ สาม ระบบโทรทัศน์วงจรปิด งบประมาณที่ดำเนินการ สองล้านบาท ผลงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง สังกัดเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รูปแบบการบริหารสถานศึกษา ท่าเรือโฮมส์โมเดล โดยได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ และเกียรติบัตร รางวัลโรงเรียนต้นแบบ และวิทยากรต้นแบบ การประยุกต์ใช้อริยสัจสี่ สู่ Active Learning หน่วยงานดำเนินการ กองการศึกษา โครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น เพื่ออบรมให้ความรู้เรื่องส่งเสริมสุขภาพที่ดี ชะรอชลา ชีวายืนยาว มีกิจกรรมตรวจคัดกรองสุขภาพ ช่องปาก และตรวจสุขภาพตา พร้อมทั้งประกอบแว่น โดยจักษุแพทย์ ณ ศาลาหกสิบพรรษา มหาราชินี เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น หน่วยงานดำเนินการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ปรับปรุงท่อเมนประปา ถนนแสงชูโต ฝั่งสำนักงานเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น อยู่ระหว่างดำเนินการ ก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ถนนตะคำเอ็น เก้า ซอยหนึ่ง จ่ายขาดเงินสะสม อยู่ระหว่างดำเนินการ ก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ถนนแสงชูโต สิบสี่ ซอยเจ็ด งบประมาณอนุมัติ สี่แสนสี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท อยู่ระหว่างดำเนินการ ปรับปรุงสนามฟุตบอล สวนหลวงเฉลิมพระเกียรติ รเก้า เพื่อรองรับการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบแปด กาญจนบุรีเกม และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบแปด กาญจนนิกาเกม ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเจ้าภาพในการแข่งขัน